อกแล้ว ขณะนี้ ดวงน้องเล็กเป็นตัวนำคู่กับเกฟูเนต ผลหยกเป็นตัวที่สาม แฟนทอมที่สี่ จันฉายที่ห้าที่โค้งไป สามเกฟูเนตเป็นตัวนำแฟนทอมเป็นตัวที่สองจันฉายที่สาม ลิลลี่ที่สี่ พุทธิตาที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง เกฟูเนตเป็นตัวนำ พุทธิตาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาพร้อมด้วยแฟนทอม ลีเอซูเนเป็นตัวนำอยู่ พุทธิตาแฟนทอม